มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาต้องใช้ สภากำลังต่างๆที่ร่วมกันคิดและก็ร่วมกันทำโดยเฉพาะไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับแค่รั้วมหาวิทยาลัยเปิดโอกาสให้กับทั้งนักศึกษาและก็ครูอาจารย์ได้ออกไปสู่โลกภายนอกให้มากยิ่งขึ้น
เกริกไกรในแผ่นดินเกียรติกองอาจินนามตระการราชมงคลพระราชทานวิชาและงานมีครามคลาน
มหาวิทยาลัยที่ทำให้เรารู้จักคำว่า
เพื่อนไม่ทำพี่น้อง
การเรียนเหมือนการทำงานจริง
การชี้แนะที่สอนให้รู้จักความอดทน
การล้มเหลวเพื่อการพัฒนาความสามารถให้ถึงที่สุด
เป็นที่พักพิง พึ่งพาซึ่งกันและกัน
ขัดเกลา ให้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
ให้รู้จักการให้ การรับ และการเสียสละ
การให้อภัยมีน้ำใจในกีฬา
รู้จักการรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม
ที่นี่คือบ้านหลังที่สองของเรา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เป็นศูนย์กลางการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในเขตภาคเหนือของประเทศไทย ได้หลอมรวมเอกลักษณ์เฉพาะของ 6 เขตพื้นที่เข้าด้วยกัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ตาก มุ่งเน้นงานวิศวกรรมศาสตร์ และบริหารธุรกิจเพื่อถ่ายทอดสู่ชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา น่าน มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีการเกษตร สู่องค์กรที่สร้างสรรค์วิศวกร และการพัฒนานวัตกรรมและการวิจัยเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เชียงใหม่ มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติในหลากหลายสาขาวิชาชีพ โดยส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและการเรียนรู้สู่ชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลำปาง เป็นสถาบันการเรียนรู้จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ภายใต้กระบวนการผลิต การบริหาร และบริการที่เหมาะสม สอดคล้องต่อความต้องการในทุกระดับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก โรงเรียนแห่งเกษตรกรรม มุ่งเน้นความเป็นเลิศ ด้านบริการ การวิเคราะห์ และตรวจสอบมาตรฐานการผลิตทางการเกษตรที่ดี รวมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตที่เหมาะสม และอาหารปลอดภัยสู่ชุมชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เชียงราย เขตสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจ มุ่งกระจายโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาสู่ชุมชนชนบท เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานและสังคมภูมิภาค ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและศิลปวัฒนธรรม ราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยแห่งการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ยึดหลักการศึกษาบูรณาการหลากหลายศาสตร์ที่มีมาตรฐาน สร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่สู่ชุมชน โดยมีจุดมุ่งหมายคือการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงในศตวรรษที่ 21 อย่างมีคุณภาพ วิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการ เป็นศูนย์บ่มเพาะนักศึกษาในระดับต่ำกว่าปริญญาและระดับปริญญา บูรณาการกิจกรรมเข้ากับการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นพื้นฐาน สร้างสรรค์ วิจัย เพื่อพัฒนาชุมชนอย่างครบวงจร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร เป็นหน่วยงานผลิตบัณฑิตบนพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาและยกระดับความรู้ด้านเทคโนโลยีการเกษตรสู่ชุมชน สร้างคุณค่า วิถีเกษตรและอาหารไทย เพื่อทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีความสามัคคี ทำงานเป็นทีม มุ่งพาองค์กรสู่ความสำเร็จ เน้นการวิจัยและพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคมสู่สากลอย่างมีคุณภาพ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ที่มีความรอบรู้หลากหลาย มีความสามารถในการคิด และปฏิบัติอย่างเป็นระบบ ทันสมัย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รับผิดชอบต่อตนเอง ต่อองค์กร และต่อสังคม คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มุ่งจัดการศึกษาด้านศิลปะ การออกแบบ และสถาปัตยกรรม ให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สู่ความเป็นสากล โดยใช้พื้นฐานภูมิปัญญาล้านนาไทย
大家好，我叫李美英，我很高兴在清迈皇家理工大学学习，欢迎你们访问我的大学，谢谢。
My name is King Lester Evangelista. I come from the Philippines. Masayang masaya ako at kasi nag-aaral ako dito sa RMUTL, Rajamangala University of Technology, Lanna. Maraming salamat sa teacher and sa mga kaibigan ko. Mabuhay!
We are exchange student from University of Technology and Education in Ho Chi Minh City in Vietnam. Sau một tháng ở đây chúng tôi cảm thấy rất là thoải mái và con người ở đây rất là nhiệt tình. Cảm ơn trường và thầy hướng dẫn cũng như là các bạn sinh viên đã giúp đỡ chúng tôi. ขอบคุณครับ
Hello, I am Mo and I am currently studying International Business Management here in RMUTL. មករៀននៅទីនេះឲ្យខ្ញុំយល់ដឹងច្រើនពីបទពិសោធន៍ថ្មីថ្មីនិងយល់ដឹងច្រើនជាជាងនៅក្នុងប្រទេសខ្ញុំព្រោះ instructor និង lecturer ផ្សេងផ្សេងពួកគាត់ give challenging tasks for us, and that's why I love it here in RMUTL.
ราชมงคลล้านนา บ้านหลังที่สองแห่งนี้ จึงเป็นสถาบันที่เพียบพร้อมไปด้วยบัณฑิตนักปฏิบัติ
ที่มีคุณธรรม ความรู้ ความเชี่ยวชาญ มุ่งพัฒนาสังคมทุกระดับ
ให้ประจักษ์ผลแก่ประเทศชาติ สวยงาม แข็งแรง ดุจต้นกาสะลองที่แตกกิ่งก้านสาขา
สมดังเจตนาที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามไว้เป็นสิริมงคลสืบไป